พ่อคุณเอ๋ย เราเคยเห็นแต่คนยิงลูกศรขึ้นไป แต่ยังไม่เคยเห็นการยิงลูกศรลงมา ฉะนั้นเจ้าจงยิงให้ตกด้วยลูกศรตอนลงก็แล้วกัน พระกุมารกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ลูกศรนี้จักขึ้นไปไกลจนถึงพิภพท้าวจาตุมาราช แล้วจักลงมาเอง ลูกศรนี้เมื่อปล่อยออกไปจะไม่ส่ายไปส่ายมา แต่จะแหวกขึ้นไประหว่างกลางขั้วพวงมะม่วง แล้วจักย้อนกลับมาทางเดิมตัดขั้วพวงมะม่วงให้หล่นลงมา ขอพระองค์โปรดทอดพระเนตรเถิดพระเจ้าข้า จากนั้นทรงแผงศรออกไป ลูกศรทะลุผ่านกลางพวงมะม่วงขึ้นไปอย่างรวดเร็ว พระกุมารรู้ว่าบัดนี้ลูกศรเห็นทีจะถึงพิภพชั้นจาตุมาราชแล้ว จึงทรงยิงไปอีกดอกหนึ่ง ด้วยกำลังที่มากกว่าลูกศรที่ยิงไปครั้งแรก ลูกศรขึ้นไปกระทบท้ายลูกศรดอกแรกปัดให้กลับลงมา ส่วนศรลูกที่สองขึ้นไปถึงภพดาวดึงส์เสียงแหวกอากาศของลูกศรที่กลับลงมาคล้ายเสียงฟ้าผ่า ขณะลงมาก็มาทางเดิมแล้วตัดขั้วพวงมะม่วงได้พอดี พระกุมารใช้พระหัตถ์ข้างหนึ่งรับพวงมะม่วงไว้ อีกข้างหนึ่งรับลูกศร มหาชนเห็นความอัศจรรย์นั้น พากันส่งเสียงชื่นชมยกย่องว่า ท่านเป็นเลิศกว่านักแม่นธนูทั้งหลาย แม้แต่พระราชาก็ทรงเลื่อมใส และพระราชทานรางวัลให้มากมาย เมื่อพระราชาเจ็ดเมืองรู้ว่า บัดนี้อสทิสราชกุมารมิได้อยู่ในกรุงพาราณสี จึงพากันยกพลมาเพื่อยึดกรุงพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตทรงกลัวมรณภัย จึงรีบส่งทูตไปรับพระเจ้าพี่เสด็จกลับเมือง ทั้งกำชับให้นำเสด็จกลับมาให้ได้ และฝากพระดำรัสไปถึงอสทิสราชกุมารว่า หากพระเจ้าพี่ไม่เสด็จกลับมา น้องคงไม่มีชีวิตรอด